สวัสดีครับ มาพ้อกับครูชินคนธรรมดาเด้อครับ มื้อนี้ครูชินสิพามาเบิ่งรถ อ่า อ่า รถไฟฟ้าเด้อครับ อาจสิว่ารถมอเตอร์ไซค์ก็จักสิจั่งใดเนาะ มันเป็นสามล้อนะครับ อ่า อันนี้รถไฟฟ้าออกมาใหม่นะครับ เป็นรถแห่งอนาคตเด้อครับ เพราะว่า อ่า พวกนี้สิใช้ไฟฟ้า อ่า ในการขับ เอ่อ ในการ เอ่อ เติมเชื้อเพลิงนะครับ เป็นเชื้อเพลิง อ่า นี่เพิ่งออกมาใหม่ แต่ที่จริงน่ะ คิดว่าน่าจะออกมาโดนแล้วล่ะ แต่ว่าเพิ่งมาถึงนี่นะครับ อ่า มาถึง อั่น ที่นี่ตอนนี้ เดี๋ยวเรามาเบิ่งรายละเอียดกันเด้อครับ เอ่อ เดี๋ยวมาเบิ่งนำว่าร้านเพิ่น อ่า ร้านอิหยัง เดี๋ยวสิถามลุ ไอ้นี่เพิ่น ถามรายละเอียดของเพิ่นเด้อครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ อ่า อันนี้ร้านหยังครับนี่
ร้านอีฮงมดแดงมอเตอร์สาขานาดูนครับ
อ๋อ อันนี้อยู่นะ
อีฮงสี่แยกไฟทะสี่แยกไฟแดงพระธาตุครับผม
อ๋อครับ อันนี้คือ
จะมี
สนใจรถไฟฟ้าเด้อครับ เพราะว่าอ่า
ครับ
มันสิเป็น เอ่อ เชื้อเพลิงทางเลือกเนาะ เรา ไฟฟ้าเนี่ยเราใช้ได้บ่หมด เราสามารถผลิตได้ มันสิทดแทน อ่า ถ้าเป็นน้ำมันนี่มันสิ
สามารถชาร์จ
หมดได้ราคามันสิแพง
ไฟบ้านได้เลยครับ
อ๋อนี่ต่อไฟบ้านได้เลย
สามารถชาร์จไฟบ้านได้เลยครับ
อันนี้รถ อันนี้มันเป็นยี่ห้อหยังครับนี่
เป็นของเป็นรถจีนครับ เป็นของไอมา
อ๋อ เป็นรถจีนผลิตจากจีนว่า
จะมีหลายยี่ห้อหลายรุ่นครับที่เข้ามา
ของ ไอม่าบ่ครับ นี่นี่ยี่ห้อมันเด้อครับ
ครับผม ไอมา
ไอม่า อ่า เดี๋ยวเรามาเบิ่งรูปทรงของรถ อ่า อันนี้รถ
อันนี้มีที่นั่งสำหรับเด็กครับสามารถปรับเลื่อนได้แบตเตอรี่ด้านล่างครับ
อืม
แบตเตอรี่ลูกใหญ่
อ๋อครับ
ด้านล่าง
อืม อันนี้รถคันนี้ตัวใหม่ของเพิ่นเด้อครับนี่ เพิ่นก็เลยแบ แบตเตอรี่อยู่ด้านล่างเพิ่นเลยบ่ได้เอามาใส่ไว้ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งคันที่เพิ่น อ่า อ่า เพิ่น
สามารถขี่ได้เลย
อ่า มือครับ ปัตตานี
เลื่อนได้
นี่ อันนี้ก็มา
อันนี้ที่นั่งสำหรับเด็ก
อ๋อ อันนี้ที่นั่งสำหรับเด็กครับ
สำหรับเด็กนั่งครอบครัวเด็กแล้วผู้ใหญ่นั่งได้ครับ
อันนี้ อันนี้ของผู้ใหญ่ขับนะครับหม้องนี้
ครับ
ตรงนี้ก็สิเป็นคนซ้อน โอ้ รับน้ำหนักได้
รับน้ำหนักได้ได้ได้หลายอยู่ครับร้อยร้อยกว่าโลได้สบายครับ
อ๋อ รับน้ำหนักได้ร้อยกว่าโลนะครับ หรือจะปรับ อ่า ให้เป็นบรรทุกก็ได้เด้อครับนี่ เพิ่นขยับอันนี้มาก็นี่ก็สิเป็นบรรทุก
กล่องหลังเก็บของล็อกด้วยครับ
อ่า อ่า อันนี้เก็บของ อ่า เก็บของ ยามเราไปจ่ายตลาดเด้อครับ เหมาะสำหรับไปตลาด เข้าตลาดหรือว่าผู้เฒ่าเพิ่นบ่สบายจั่งซี้ก็สามารถขี่ได้เด้อครับ
มาขี่ได้
เดี๋ยวสอบถามหน่อยครับว่าขี่ได้จักกิโลครับนี่ต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง
แบตแบตเต็มก็จะประมาณห้าสิบถึงหกสิบกิโลครับห้าสิบถึงหกสิบกิโลเมตร
อ่า ห้า ห้าสิบถึงหกสิบกิโลเมตร อ่า ต่อหนึ่งการชาร์จ
ต่อ ครับผม
คราวนี้ชาร์จนี่ ชาร์จไฟต้องไป
ชาร์จไฟบ้านปกติเลยครับเพราะว่ามีอะแดปเตอร์ให้เสียบเลยเหมือนกับเราเสียบหม้อหุงข้าวทั่วไปครับ
อ๋อ อ๋อ อืมอ๋อ ครับมี
เป็นปลั๊กไฟให้เสียบเลย
อ๋อ มีกุญแจ
มีไฟต่ำไฟสูงด้วย
อ่ามีไฟต่ำไฟสูงเพิ่นว่า
ไฟต่ำไฟสูง ไฟเลี้ยว
ครับ ไฟเลี้ยวนะครับ
ซ้ายเลี้ยวขวา
อ่า เลี้ยวขวา เดี๋ยวลอง ลองให้เพิ่น ไอ้
เดินหน้า
เปิด เปิดกุญแจเด้อครับ อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวเปิดกุญแจตรงนี้ก่อนครับนี่ อ่า สัญญาณเพิ่นสิบอกจั่งใด พอแต่เปิดกุญแจปึ๊บ
อันนี้ อันนี้จะเป็นสัญญาณแบตเตอรี่ครับ
มันสิขึ้นขาวเลยเนาะ อ๋อ สีเขียวแนมเห็นบ่นี่
สัญญาณแบตเตอรี่
เออ สีเขียวสัญญาณแบตเตอรี่
ครับ
บัดตานี้พอแต่อันนี้เราสามารถขับไปเลยได้แม่นบ่ครับ
สามารถขับได้มีเดินหน้าครับเดินหน้า
อ๋อมีเกียร์นำเด้อครับนี่
เกียร์เดินหน้าถอยหลังครับปรับความเร็วได้สามระดับครับ
ถอยหลัง อ๋อแล้วก็
L M แล้วก็ความเร็วครับผม
อ๋อ อันนี้เพิ่นบิดไปแล้วเดินหน้า ป๊าด อันนี้เพิ่นถอยหลังมา ครับ อืม ขี่ไปแล้ว ขี่สบายเด้อครับเนี่ยผมว่า บัดตานี้ อ่า ก็บ่ได้เสีย อ่า เชื้อเพลิงก็คือค่าน้ำมันบ่ได้เสียเด้อครับนี่ เสียบไฟไว้ อ่า ในบ้าน เดี๋ยวสิลองถามเบิ่งก่อนเด้อว่า อ่า ชาร์จครั้งหนึ่งเนี่ยใช้ค่าไฟประมาณเท่าไรครับ
ค่าไฟอันนี้ไม่ไม่ไม่เปลืองไฟครับเพราะว่ามันมีตัวแปลงไฟอยู่ในกล่องอะแดปเตอร์คือเหมือนกับเราเสียบ
อ๋อ ถึงสิบบาท หรือ ยี่สิบบาทไหม เต็มวิ่งได้ ห้าสิบ กิโล
ยังอันนี้ยังยังยังไม่ได้คิดวิเคราะห์ดูครับยังไม่ได้ศึกษาครับ
ยัง ยังไม่ได้ศึกษาเนาะ แต่ผมไปดูคลิป เอ่อ อันอื่นนะ แต่เขาไม่ใช่รถแบบนี้นะ เขา เขาก็เติม เขาบอกว่าเสียประมาณ สิบ หรือ ยี่สิบ บาทนี่แหละ ต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง
แต่ถ้าเปรียบเทียบห้าสิบกิโลชาร์จครั้งหนึ่งถ้าเปรียบใส่น้ำมันก็จะอยู่ประมาณสี่สิบบาทได้
อา
สามสิบสี่สิบบาทได้
มันก็จะเปลืองกว่ากัน แล้วคราวนี้น้ำมันนี่ก็จะมีแนวโน้มว่ามันจะสูง ราคาสูงขึ้น แต่ไฟนี่มันอาจจะลดลง เพราะว่าเขาผลิตได้ ทำได้เนาะ อ่า นี่ก็เป็นทางเลือกหนึ่งเด้อครับ อ่า ใช้รถเด้อครับ สิประหยัดแหน่ แต่ตอนนี้ก็คือ อ่า เป็นห่วงเรื่องแบตเตอรี่นี่แหละว่า ถ้าแบตเตอรี่พังหรือเสียไปเนี่ย มันก็สิทิ้งเลย อ่า เดี๋ยว แต่ว่าผู้
เป็นอุปกรณ์การชาร์จแบตครับ
บริษัทผู้ไอ้ ขับรถนี่เพิ่นก็สิปรับปรุงให้ดีขึ้นอยู่เนาะ
ที่ชาร์จแบต
ตอนนี้
สามารถเสียบกับไฟบ้านได้เลยครับ
อืม อันนี้อะแดปเตอร์เด้อครับนี่
อะแดปเตอร์
อ่า เสียบนี่
ที่เสียบอยู่ด้านล่าง
นี่ นี่ต้องเสียบอยู่ด้านล่าง
เสียบง่ายเลยเข้ากับไฟบ้านปั๊บ
เสียบจั่งซี้
ครับอันนี้ก็เสียบที่บ้านได้เลยครับ
อันนี้เพิ่นก็สิไปเสียบ อะแดปเตอร์ ตรงนี้ก็สิไปเสียบอยู่ในไฟบ้านนะครับ บัดตานี้ไป ไปเติมในปั๊มได้บ่ครับ
สามารถเสียบได้เลยครับ
ใน ในปั๊มก็เอาเสียบแบบนี้เลย
เสียบแบบนี้ได้ครับ
อ๋อ ผู้ใช้บ่ครับ
ฝากไอ้
นี่ล่ะ
พิจารณาด้วยครับเด้อทางเลือกใหม่ครับ
อืม
สำหรับให้ลูกให้หลานไปโรงเรียนก็ได้หรือว่าผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นไปวัดก็ดีครับผม
อืม
มีหลายรุ่นครับ เป็นสี่ล้อก็มีครับสี่ล้อไฟฟ้าก็มี
อ๋อ อยู่ใดน้อครับ
สี่ล้อไฟฟ้าจะยังไม่มีโชว์ครับ แต่ว่ามีเข้ามาแล้วครับผม
อ๋อสี่ล้อไฟฟ้า แล้วมอเตอร์ไซค์มีไหมครับ
มอเตอร์ไซค์ก็จะมีเป็นเป็นยามาฮ่าแล้วก็มีฮอนด้าเวฟ
อ๋อ อยู่อยู่ในร้านไหมครับ
ครับ มีทุกรุ่นมีอยู่ในร้านเดียวกันครับ จะเป็นฝั่งโน้นพวกฮอนด้า
อ๋ออยู่ตรงนู้นเด้อ อ่า เพิ่นก็มีมอเตอร์ไซค์อยู่
มีหลายรุ่นครับ
อืม ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อครับ อ่า กดติดตาม กดแชร์ กดไลก์ให้แหน่เด้อครับ สวัสดีครับ <coughs> บ๊ายบายครับสวัสดีครับ
ครับ